เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังเฟซเฟซเฟซบุ๊กครับเรารู้จักยาวพี่น้องบายคิงผักกางมุ้งครับ ไปเก็บนี้มารับชมครับพี่น้อง ว่ามารับชมเจมาตุงครับ แต่ตรงนี้นี่จับลำบากมากพี่น้อง จับในห้วยเลยครับ ลงไปจับในห้วยเลยพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับ เป็นร่องน้ำพี่น้อง แล้วยังอีกร่องต้นนะครับที่เอาลำบากอยู่พี่น้องเพราะว่าค่อนข้างจะชันนะครับ นี่ครับ สิบกว่าไร่ครับเพลงนี้ สับกันดูเดือดครับพี่น้อง ปาล์มนี่สูงมันต้นมะพร้าวครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดรับประกันนะครับกดไลค์กดแชร์ ทำลำบากครับ อ๋อฝนด้วยพี่น้องลื่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถครับ ไม่เกินความสามารถของเจมาตรงพี่น้อง ผ่านมาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนครับ นี่ครับดูครับ เป็นเนินนะพี่น้อง เรารับยังฝั่งโน้นนะ โอ้ลากมาแล้วครับลากมาแล้วครับ โอ้ได้ผลผลิตอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ละลายครับ จับไปด้วยเก็บเกี่ยวผลผลิตไปด้วยครับ ครบจบครับในที่เดียว นี่ครับจับยากพี่น้อง พื้นที่ไม่เสมอเลยครับ แล้วก็ต้องรอยแบบนี้ครับ